ไลท์คือดุบดิบดุบดิบคือจะเอาให้ได้
เอยอยากได้อยากตะกร้าตะกร้าตะกร้า
จะต้องได้ซื้อตัวนี้
อันนี้เราแบ่งมาปกติมีวางขายให้คนไข้เท่านั้น
อืม
อืมคือ
ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้แบ่งมาให้
อ๋ออันนี้คือสั่งจ่ายเลยนะครับเนี่ย
อ่าคือ
ใช่ค่ะ
อืม
สินค้าอื่นไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าสินค้านี้คือต้องมีต้องได้
อืม อืม
ต้องได้จริงๆวันนี้คือถ้าแบบขอราคาคือเป็นครั้งแรกเราไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อน
อือหื อ เข้าใจเลยค่ะ
เขาบอกว่าเติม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 เห็นไหมเขาบอกแล้วใครๆก็อยากฟิตปึงปังใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ เติมได้อีก ถ้าเราล็อกไว้ให้
ตัวเองบอกสิว่าเขาฟิตขนาดไหน
หนูพูดเลยนะ หนูพูดแบบไม่ได้อวยแฟนนะพี่
อืม ยังไงเอาแบบไม่อวยเอาแบบไม่อวยกูจะฟังแบบไม่อวยอ่ะกูแบบจะฟังแบบไม่อวย
คือ
อ่ะ
คือขาลากเดินไม่ได้สามวันอะ
โอ้
อ่า
เดี๋ยวต้องขอต้องเปลี่ยนชื่อใส่ชื่อน้องลงไปด้วยละ
โห ยิวเหรอยิวจะได้พรีเซนเตอร์แล้วนะ
เวลทิกยิว
จริงๆมันไม่ใช่ชื่อเวลทริกนะครับมันชื่อ
ยูทริก
มันชื่อ
คิดอะไรแบบยูทริก
อ๋อ
ยูชิ
ยิวทริก
อ่าเห็นไหมล่ะ
ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดที่เราสกัดสารสกัดกับสารสังเคราะห์ต่างกัน
มีไหม
พิงสุดๆ
โอ้ยโอเค
อะไรอ่ะ